สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันเป็นชุดๆเลยนะพี่นะวันนี้อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่ถามกันมานะช่วงนี้มีถามกันมาเยอะเลยนะครับว่ามีพระชุดเข้ามาหรือยังนะครับผมมาวันนี้แอดมินจัดให้แล้วนะพี่นะมีประมาณยี่สิบกว่าชุดเลยนะครับผมราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมส่งทุกชุดเลยนะพี่นะสองชุดสี่ร้อยบาทครับผมนี่สองชุดสี่ร้อยบาทแต่ได้พี่ท่านใดซื้อสามชุดหกร้อยบาทนะพี่นะสามชุดหกร้อยบาทครับผม อ่าช่องทางที่ตองเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว อี พี นี้เราลองเลือกลองรับชมกันดูนะดูก่อนนะพี่นะ อ่าเผื่อจะถูกใจชุดไหนครับผมอ่าวันนี้อาจจะไม่ได้ลงกล้องนะเพราะว่าโอ้โหเยอะเหลือเกินนะวันนี้ มีพระชุดเยอะเหลือเกินอ่านี่ แต่การันตีนะพี่นะอ่าว่าหนึ่งชุดจะมีประมาณ สิบองค์นะพี่นะอ่าหนึ่งชุดจะมีประมาณสิบองค์นี่นี่นี่ ถูกใจชุดไหนก็เดี๋ยวเตรียมแคปเตรียมจดหมายเลขกันไว้ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมเทให้ดูก่อนก็ได้นะพี่นะชุดแรก เผื่อพี่ท่านใดที่ที่ไม่ไม่ได้เล่นไลน์เนาะพี่นะจะได้รู้ว่าชุดนี้เออ เผื่อชุดนี้มีอะไรบ้างอะไรบ้างอ่ะจดหมายเลขกันไว้ได้เลยนะพี่นะ นี่นี่อ่ะ นี่นี่อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะพี่นะนี่ นี่นี่นี่นะ นี่ครับนี่ชุดที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ ค่อยๆดูกันไปนะพี่นะวันนี้มีมาประมาณยี่สิบกว่าชุดเลยอ่ะอ่าแต่ผมไม่รู้ว่ายี่สิบเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวลองค่อยๆเลือกค่อยๆรับชมกันไปครับผมนี่ นี่จะเป็นชุดที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมลองนับให้ดูก่อนก็ได้นะแต่เห็นแอดมินบอกว่าประมาณสิบองค์ต่อชุดเลยนะครับผมนี่ นี่ นี่ชุดนี้ก็นี่ชุดแรกมาเลยนะนี่ สิบองค์พอดีเลยนะนี่ชุดแรกนะนี่นี่ที่ท่านใดชื่นชอบครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอาออกมาให้อย่างนี้ดีกว่าเนาะพี่เนาะอ่าแต่ไม่ได้ลงกล้องนะเพราะว่าเยอะลงกล้องนะจะไม่ ไม่ทันเวลาแน่เลย อาจจะนานเกินไปนะพี่นะ ผมเราใส่ถุงเดิมแล้วจะเขียนตัวเลขไว้ให้เออพี่ท่านใดอยากแคปอยากจดตัวเลขนะ ถูกใจลายชุดมีส่วนลดกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ ชุดนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงนี้เลยเวลาแคปจะได้ให้เห็นนะ นี่ นี่นะพี่นะนี่ชุดที่หนึ่งนะพี่นะนี่นี่ราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะอ่า นี่ต่อไปเป็นชุดที่สองครับผม นี่เดี๋ยวผมเทเลยแล้วกันฮะ เทให้ดูทุกชุดเลยแล้วกันนะพี่นะ เพราะว่าดูในถุงบางที มันก็ไม่เห็นนะนะพี่นะนี่นี่ อันนี้เป็นชุดที่สองนะ นี่ วางไว้ให้เลย นี่ครับ นี่ชุดนี้ก็สิบองค์นะพี่นะนี่ นี่ครับนี่ชุดที่สองครับผม สำหรับองค์ที่เป็นพวกเนื้อดินอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมห่อพวกอันนี้ไปดีๆนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวใส่แล้วก็รัดไปอย่างนี้เดี๋ยวมันจะแตกนะพี่นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมใส่รวมๆไว้ก่อนนะพี่นะ นี่ครับนี่ นี่ฮะชุดที่สองนะพี่นะนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ชุดที่สองครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สาม นี่เลย นี่ครับในชุดที่สามนะพี่นะชุดนี้ นะครับนี่ ชุดที่สามครับผมในชุดที่สามนะอ่าวันนี้จะไปไวนิดนึงนะเพราะว่าหลายแอดมินมาวางไว้ให้หลายเลยเนี่ย นี่ต่อไปเป็นชุดที่สี่ครับผม อ่า ครับนี่ชุดที่สี่ครับผมชุดนี้ นี่ครับนี่ ชุดที่สี่นะพี่นะนี่ ชุดที่สี่ครับผม ต่อไปเป็นชุดที่ห้าครับผม เมื่อกี้เสียงดังนิดนึงนะพี่นะอ่าต้องขออภัยด้วยครับผมเนี่ยชุดที่ห้าครับผมเนี่ย นะครับนี่ชุดที่ห้านะพี่นะชุดนี้ นะครับนี่ชุดที่ห้าครับผม ต่อไปเป็นชุดที่หก นะครับนี่ชุดที่หกนะพี่นะชุดนี้ ราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาททุกชุดเลยนะพี่นะพอดีวันนี้ไม่ได้แจ้งหรือว่าเป็นราคาทุกแต่ละชุดแต่ละชุดนะก็ราคาเดียวกันเลยเนาะพี่น้องเพื่อความว่องไวครับผมสองชุดสี่ร้อยบาทสามชุดหกร้อยบาทครับผมนี่ถ้าชุดเดียวก็สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ชุดนี้เป็นชุดที่หกนะพี่นะ นี่ ชุดที่หกครับผม ต่อไปเป็นชุดที่เจ็ด นะครับในชุดที่เจ็ดนะพี่นะชุดนี้ ไม่รู้จะเขียนตรงไหนเลยนะพี่นะถุงนี้เต็มเลยนี่ชุดที่เจ็ดครับผม ต่อไปเป็นชุดที่แปด นี่ครับนี่ชุดที่แปดครับผมชุดนี้ นี่ครับนี่ ชุดที่แปดครับผม ต่อไปเป็นชุดที่เก้า นี่ครับนี่ชุดที่เก้านะพี่นะชุดนี้ นี่ครับนี่ชุดที่เก้าครับผมนี่ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนี่ ต่อไปเป็นชุดที่สิบ นี่ครับผม นี่ครับนี่ชุดที่สิบครับผมชุดนี้ นะครับเดี๋ยวเขียนดีๆกันนะ นี่ชุดที่สิบนะพี่นะชุดนี้ครับผมต่อไปเป็นชุดที่สิบเอ็ด นี่ครับในชุดที่สิบเอ็ดครับผมชุดนี้ นี่ครับในชุดที่สิบเอ็ดนะพี่นะนี่ต่อไปเป็นชุดที่สิบสอง ครับในชุดที่สิบสองครับผม นี่ครับในชุดที่สิบสองนะพี่นะในชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่สิบสาม นะครับในชุดที่สิบสามครับผมชุดนี้ นะครับในชุดที่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สิบสี่ นี่ครับนี่ชุดที่สิบสี่ครับผมชุดนี้ นี่ครับนี่ชุดที่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่สิบห้า ครับนี่ชุดที่สิบห้าครับผม นี่ครับนี่ชุดที่สิบห้าแล้วพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่สิบหกครับผม ยังเหลืออีกหลายชุดเลยนะพี่นะโหนี่ขนาดชุดที่สิบหกแล้วนะ ยังมีอีกหลายชุดเลย นี่ครับในชุดที่สิบหกนะพี่นะ นี่ครับชุดที่สิบหกครับผมนี่ ต่อไปเป็นชุดที่สิบเจ็ด นี่ นี่เป็นชุดที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาททุกชุดเลยนะพี่นะพร้อมส่งมีเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ ชุดที่ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ นี่เดี๋ยวเวลาแคปก็จะไม่รู้นะพี่นะนี่ชุดที่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สิบแปด ครับนี่ ชุดที่สิบแปดครับผมชุดนี้ นี่ครับนี่ชุดที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่สิบเก้า ครับนี่ชุดที่สิบเก้าครับผมชุดนี้ นี่ครับนี่ชุดที่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบ นี่ครับนี่ชุดที่ยี่สิบครับผมชุดนี้ นี่ครับชุดที่ยี่สิบครับผม ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับนี่ชุดที่ยี่สิบเอ็ดครับผมชุดนี้ นี่ ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบสอง นี่ครับนี่ชุดที่ยี่สิบสองครับผมชุดนี้ นี่ครับชุดที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบสาม นี่ครับนี่ชุดที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับนี่ยี่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบสี่ นี่ครับนี่ชุดที่ยี่สิบสี่ครับผมชุดนี้ นะครับนี่ชุดที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดสุดท้ายครับผมนี่ชุดที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ ชุดที่ยี่สิบห้าแล้วพี่นะชุดสุดท้ายครับผม นี่ครับชุดที่ยี่สิบห้านะครับผมเนี่ย นี่ครับเนี่ยชุดที่ยี่สิบห้าผมชุดสุดท้ายแล้วพี่นะ นี่ ที่ยี่สิบ ห้าครับผมนี่ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะพี่นะว่าชุดไหนมีอะไรบ้างนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะพี่นะก็มีประมาณนี้นะมีมาประมาณยี่สิบห้าชุดครับผมขอขอบคุณครับ